Map นี้มีชื่อว่า เกมที่ง่ายที่สุดใน Roblox คือมันชื่ออย่างนี้จริงๆนะเอาล่ะงั้นผมจะมาดูแล้วกันว่ามันจะง่ายขนาดไหน เริ่มจาก ต้องทำอะไรก่อนนะเพราะว่าอันแรกน่าจะต้องไปเอาถ้วยรางวัลแน่เลยเอาละ ต้องไปเกมมันแหลกๆวะ โอเค ง่ายจริงอันนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย ได้ไม่น่ายิ้มตรงนี้ล่ะ What มาผลักได้เหมือนเดิมนี่ โอเคงั้นขอเบาชี้แล้วกันนะ
Cheese. Cheese.
ฉากจบ ชีส โอเค โอเค เราต่อไป ลอง อุ้ยตก ฉากจบ ล่วง จะว่าไปเราลงไปด้านล่างแล้วเรา ถ้าผมลองวิธีนี้จะได้ปะ ฉากจบ รีเซ็ต ทำไมครั้งนี้เป็นสีแดงล่ะ อ้าว ครั้งนี้เป็นแอปเปิล20 ลบ 25แล้วไปนึกว่าจะให้ตอบว่า5มีบางอย่างไม่เข้าพวกที่นี่ฮะ เอ๋บรทำอะไรได้ปะ ไม่น่าได้ เลยนะขอดูคำใบ้หน่อย Super Win Dancing Party Dance Party เดี๋ยว Dance เหรอ <laughs> ฉากจบ Dance Party แล้วลองคลิกที่ชีสแล้วมันมีเสียง Golden Cheese อาจจะต้องลองคลิกไปเรื่อยๆ
Cheese, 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 cheese.
กินไม่ได้ นาย กินเว้ย โอ้ ฉากจบ ถูกกิน What? ครั้งนี้เป็นองุ่นฮะ เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย โอ้ โอ้ กว่าจะได้ แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ ถ้วยรางวัล อะไรแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลองเอา เดี๋ยวผมจะลองใช้ auto click ดู ดูซิว่าจะได้ปะ ได้ด้วย ที่นี่คือ โอ้ โอ้เจ๋ง เริ่มทำเป็นมืออาชีพแล้ว ต่อไปก็กดแล้วก็กลับ อย่า เจอแล้ว แล้วคราวนี้ ติด ฉากจบติด โอเคเอาเป็นว่าแบบนี้ ผมจะพอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่า คือเริ่มไปชั่วโมงแล้วนะคือยังไม่รู้วิธีไปต่อเลย ส่วนฉากจบอื่นๆผมคงต้องให้แบบ ผมคงต้องให้ทุกคนไป ลองเล่นแล้วก็ลองมั่วเอาเองนะ สำหรับวันนี้ น่าจะมีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ